เคล็ดวิชา
ยันต์พระยาไก่แก้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ทีมงาน Jarn Watwa ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังคงติดตามและไม่ลืมกัน วันนี้เรากลับมาพร้อมกับการเรียนรู้และการพัฒนาที่ก้าวไกลยิ่งขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการสร้างวิดีโอให้มีความสวยงาม ชัดเจน และสมจริงยิ่งกว่าเดิม เพื่อให้สอดคล้องกับความเจริญรุ่งเรืองของโลกปัจจุบัน แต่แม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือ ความเชื่อ ความศรัทธา และวิชาคาถาอาคมที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดไว้ วิชาเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นเกราะป้องกันภัยทางกาย หากยังเป็นเสมือนเครื่องมือในการฝึกฝนจิตใจทำให้เรามีสติ สมาธิ และปัญญาในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นการนำเสนอเรื่องราวในวันนี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาโบราณ กับพลังแห่งเทคโนโลยีใหม่ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั้งความงดงาม ความศักดิ์สิทธิ์ และคุณค่าที่แท้จริงของคาถาอาคม ซึ่งแม้จะผ่านกาลเวลา แต่ก็ยังคงส่องแสงและมีความหมายในยุคปัจจุบัน
ยันต์พระยาไก่แก้ว ยันต์พระยาไก่แก้ว ถือเป็นหนึ่งในยันต์อาคมเก่าแก่ ที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์สายพระเวทโบราณ อักษรและคาถาที่สลักอยู่ในยันต์นี้ คุณวิเศษของยันต์พระยาไก่แก้วนั้น หลากหลายและครอบคลุมเหนือกว่าการป้องกันภัยธรรมดาธรรมดา หากผู้ใดนำข้าวสารมาเสกด้วยมนต์พระยาไก่แก้ว แล้วโปรยรอบบ้านหรือรอบที่อยู่อาศัย ผีสางวิญญาณทั้งหลาย ย่อมไม่กล้าเฉียดกลายเข้ามาเลยแม้แต่น้อย ในยามที่เกิดฝีหรือแผลเนื้อรังบนร่างกาย ผู้รู้จักวิธีเสกก็สามารถนำยันมาประกอบพิธีเสกหมกเป่าให้หายได้ หากถูกอาวุธคมบาด ไม่ว่าจะเป็นมีด ดาบ หรือของแหลมใดๆ ก็สามารถใช้น้ำมันเสกตามคาถาทายาททาลงไป แผลย่อมแห้งและหายโดยรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น หากผู้ใดถูกคุณไสย มนต์ดำ เสน่ห์ยาแฝด หรือการฝังรูปฝังนามที่คนมีเจตนาร้ายกระทำขึ้น ยันต์พระยาไก่แก้ว ก็สามารถเป็นเกราะป้องกันได้อย่างวิเศษ เพียงนำใบส้มป่อยมาปลุกเสกตามวิชา แล้วนำมาอาบหรือกิน โรคภัยและเสน่ห์อันไม่พึงประสงค์ ก็จะถูกถอนออกไปหมดสิ้น หากพบผู้ที่ถูกผีเข้า ครูบาอาจารย์จะเขียนยันต์พระยาไก่แก้ว ลงกลางฝ่ามือ แล้วตบเบาๆบริเวณหลังของผู้ที่ถูกผีเข้าสิง วิญญาณร้ายย่อมหนีออกไปในทันที ราวกับถูกเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เผาผลาญ
วิธีการลงยันต์นี้มีพิถีพิถัน เริ่มจากการวาดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วบริกรรมว่า ยันตังสันตังวิกรึงคะเร ขณะมือเคลื่อนตามเส้นสายยันต์ เมื่อเขียนเลขต้องบริกรรมกำกับแต่ละตัว เริ่มจากเลขหนึ่งว่า เอกะยักโข
เลขห้าทั้งสี่ตำแหน่ง ให้ร่ายคาถาทีละบทคือ ปัญจเพชรลูกันเจวะ ปัญจอินทรานะเมวจะ ปัญจพรหมาสหัมบดี และปัญจพุทธานามามิหัง เลขเจ็ดใช้กำกับด้วยมนตราสตนาเค เมื่อยันเสร็จสมบูรณ์ต้องเสกด้วยคาถาพระยาไก่แก้วซ้ำอีกครั้ง จึงจะสมบูรณ์และเข้มขลัง แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนผ่านมาหลายร้อยปี แต่ความจำเป็นของยันต์ก็ยังคงอยู่ในโลกสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเครียด และพลังงานลบจากผู้คน การมีเครื่องป้องกันทางจิตวิญญาณยังคงสำคัญอย่างยิ่ง ผู้ที่ศรัทธาและปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ ย่อมพบว่าตนมีพลังใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อความกลัวหรือภัยร้ายใด ๆ ยันต์พระยาไก่แก้ว สัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครอง ความศรัทธา และความเชื่อมั่นในธรรมะ และพลังศักดิ์สิทธิ์ ในยุคดิจิทัล แม้เทคโนโลยีจะก้าวไกล แต่ภายในใจคนและสิ่งที่ตามองไม่เห็นยังมีอยู่จริง การมียันต์พระยาไก่แก้วไว้ในบ้าน ในใจ หรือแม้แต่ในจิตศรัทธา จึงยังคงทรงคุณค่า และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่ช่วยให้มนุษย์ดำรงอยู่ได้ด้วยความมั่นใจและความปลอดภัย คาถาบทหลักที่ใช้กำกับยันต์คือ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายสาตะ ตะสายทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตุกุกุ กุอิกุ
ท้ายที่สุดนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ มอบให้แก่ทุกท่านต่อไปครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาศึกษาวิชาคาถาอาคม จงประสบแต่ความสุข ความเจริญเทอญ